โอ่งอยู่นี่ <laughs> โอ่งแอบมาหลบอยู่ถังขยะ แต่โอ่งไม่ใช่ถังขยะนะคะ <laughs> ทุกคนวันนี้โอ่งอยู่ลำลูกกาคลอง5ใกล้กับจุ่มยักษ์อยู่ฝั่งเดียวกันกับจุ่มยักษ์เขาเรียกจุ่มจานยักษ์มั้งรู้สึกเนาะบึงคำพร้อยลำลูกกาคลอง5นะคะ อยู่โครงการพฤกษาวิลเลจ1นะคะ เขาอยู่แปลงมุมริม ทุกคนจะเห็นพื้นที่อันกว้างๆของเขาเลย เดี๋ยวดูแอเรียโดยรอบก่อนเนาะถนนหนทาง ประตูสไลด์ลุงคะหลังนี้ทุกคน60 ตารางวานะคะ มีทั้งหมดฟังนะคะ5ห้องนอนนะคะ มีห้องนอนด้านล่าง2ห้อง ห้องนอนด้านบนอีก3ห้อง จอดรถในบ้าน ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวมานับกันว่ากี่คัน 4-5 คันเลยลือนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มี2ห้องน้ำนะ 60 ตารางวา หลังมุมริมเป็นส่วนตัวมากๆ เข้ามาด้านในเลย ดูด้านไหนกันก่อน กว้างมากๆนะคะ ดูมุมนี้กันก่อน เขาปูกระเบื้องเต็มพื้นที่นะคะ เข้ามาด้านนี้กันนะคะ เขายกพื้นสูงระดับ มีลูกค้าหลายท่านมา บอกว่าตรงไหนที่ยกพื้นระดับสูงแยก แจ้งชัดๆให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยนี่เลยนะคะ ทุกคน นี่เลย ยกระดับขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ทุกคน มาตามโอ่งมาเลยค่ะ กำแพงเขาจะสูงประมาณนี้ น่าจะเมตรหนึ่งนะคะ น่าจะเมตรนิดๆ ตรงนี้เขายิงผนังเบาชักล่องให้เป็นส่วนตัวทึบนะคะ และเขามุงหลังคาตรงนี้ออกมานะคะ ห้องตรงนี้อะไรเอ่ย ไม่รู้ล็อกไว้ เดี๋ยวค่อยไปดูด้านในกันนะคะ ตรงเข้ามาตรงนี้ระดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ก็จะมาเจอปั๊มน้ำแท้งน้ำของเขานะคะ หลังนี้ลืมบอกไปบ้านเย็นมากๆ บ้านหันหน้าทางทิศใต้ถูกต้องค่ะ ที่วางเครื่องซักผ้าเขาก็อยู่ตรงนี้นะคะ มีปลั๊กนะคะ โปร่งโล่งรับแสงนะคะ รับซักด้วย มาทุกคนมานับที่จอดรถกัน ตามโอ่งมาเลยจ้า ที่จอดรถนะคะ1คัน อ้วนๆเลยนะคะรถ2คัน อ้วนมากเลยนะคะรถ3คัน number 4 4คันนะคะทุกคน คันที่5คุณต้องไปตัดต้นไม้ออกเองนะคะ <laughs> หรือจะจอดไว้หน้าบ้านก็ได้คันที่5นะคะ แต่ทุกคน แอเรียตรงนี้เราดูรอบนอกก่อนเข้าไปดูด้านในนะคะทุกคน ต้นไม้อะไรเอ่ย คอยรักใต้ต้นกระโดน อยากจะโตนโพน ไปหาผู้สาว <laughs> อุ้ย ลืมไปว่าสาวแต่งงานแล้วนะคะ สาวเขาแต่งงานแล้ว คอยรักใต้ต้นกระโดน อยากจะโตนโพน ไปหา ผู้สาว ไปหาสาวไม่ได้แล้วนะคะ สาวแต่งงานแล้วเหลือแค่โอ่งนะคะ ยังไม่แต่งงาน แต่โอ่งก็กำลังจะแต่งงานไหม <laughs> รอแฟนมาขออยู่นะคะ ยังไม่มาขอนะคะ โอเค ได้เวลาเข้าดูด้านในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะลืมนะคะ หลังนี้พฤกษาวิลเลจ1 บึงคำพร้อย ลำลูกกาคลอง5 เลยจุ่มยักษ์มานะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันกับจุ่มยักษ์นะคะ สว่างไม่เอ่ยหรือว่ามืดเนาะ5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เอาใจคุณแม่แม่คุณพี่ๆที่ไม่อยากเดินขึ้นชั้น2 ชั้นล่างเรามีทั้งหมด 2 ห้องนอนนะคะ มาดูกันเลย มาดูห้องโถงรับแขกเขาก่อนนะคะ ห้องโถงรับแขกของเขาก็กว้างๆโล่งๆนะคะ เข้ามาไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีเฟอร์ให้นะคะ หลังนี้ไม่มีเฟอร์ไม่มีผ้าม่านให้นะคะ เพราะว่า 3,390,000 บาท ฟรีค่าโอนให้นะคะ ตกแต่ง renovate ใหม่นะคะ ทุกคน โถงโล่งๆ เฟอร์นิเจอร์ไปหาเองนะคะ เนาะ พื้นกระปูแกรนิโต้นะคะ สีขาวตัดด้วยสีเทาขนาด 60 คูณ 60 ห้องน้ำเขาเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ นะคะ พร้อมใช้งาน กว้าง อ่ะ ดูโอ่ง นะคะ กางแขนไปพร้อมกับโอ่งเลยนะคะ ง่ายดีไม่ต้องวัดตลับเมตรนะคะ ทุกคนคร่าวๆพอประมาณ ถ้าชัดไม่ชัดยังไงก็นัดโอ่งมาชมของจริงห้องนอนที่1นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ห้องนอนที่1ออกแนวคลาสสิกนะคะ ตรงนี้ทุกคนคิดว่าเป็นอะไร No ไม่ใช่วอลเปเปอร์นะคะ เป็นกระเบื้องลายวอลเปเปอร์นะคะ นี่เลยโอ่งดูแล้วไม่ใช่วอลเปเปอร์นะคะ นี่กระเบื้องเห็นไหมลายวอลเปเปอร์ สวยๆเลยคลาสสิกมากๆนะคะ ตรงนี้ทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ เสียงดังไปนิดนึงนะคะ หน้าต่าง connect โรงจอดรถมองเห็นหน้าบ้าน แล้วก็ประตู connect ออกด้านข้าง ตรงนี้เลยนะคะ ที่ปั๊มน้ำแทงน้ำเราอยู่มาทุกคนมา เข้ามาเลย กว้างนะคะ ทุกคนเป็นห้องทำงานเป็นออฟฟิศเป็นห้องนอนได้ วางเตียง5ฟุตได้ ถัดมา walk in ตรงนี้โล่งๆนะคะ walk in ตรงนี้โล่งๆวาง โต๊ะทานข้าวได้ โต๊ะทานข้าวหาเองนะคะ หลังนี้ไม่ได้แถมให้นะคะ ไปถัดมาตรงนี้ห้องครัวเขา ห้องครัวเขาหลากสีนะคะ สวยๆเลย สีฟ้าตัดด้วยสีเขียวสีครีมนะคะ สวยมากเลย มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งสีสันสดใสนะคะ หลังนี้เขาพร้อมนี่เลยทุกคนเห็นปะ พัดลมดูดอากาศให้ ได้ยินไหมเอ่ยเนี่ย เนาะมีพัดลมดูดอากาศให้เขาติดให้ใหม่นะคะ ปิดก่อนแล้วก็ จริงๆมันก็ไม่ได้มืดนะโอ่งเปิดไฟก่อน เปิดไฟแล้วนะคะ ครัวเขาเป็นรูปตัว L ยาวมากๆเลยทุกคนนี่เลยซิงค์ล้างถ้วยล้างจานเขา2หลุมดูสิ เขาปูกระเบื้องให้เบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานเลยนะคะทุกคน แล้วก็ connect มาเชื่อมต่อห้องนอนที่2นะคะ มาดูห้องนอนที่2กันเลย ห้องนอนที่2กว้างจริงๆเลยนะคะ ตกแต่งเป็นแนวคลาสสิกเหมือนกันที่ทุกคนเห็นอยู่ ไม่ใช่วอลเปเปอร์ no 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 ไม่ใช่ไม้ no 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 แต่เป็นกระเบื้อง ลายไม้นะคะ ลายเล็กเห็นไหมเอ่ยนะคะ มีพัดลม ปรับกลิ่นระบายกลิ่นให้ด้วย ติดให้ใหม่ กว้างก็จะประมาณนี้2เมตรหน่อยๆ แต่ความลึก 5 เมตรนะคะ ประตู connect ก็ออกมาด้านหน้าโรงจอดรถหน้าบ้านของเรานะคะ นี่เลย สวยๆ ไม่น่าจะไปคอยรักที่ต้นกระโดนแล้วนะคะ น่าจะคอยสาวไม่ได้ สาวเขาแต่งงานแล้ว ป้าทุกคนอ้อมมาหน้าบ้าน เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันแล้ว ทุกคนหลังนี้ฟังก์ชันชอบมากๆเลยนะคะ ห้องเขาเยอะมากๆเลย กว้างมากๆนะคะ ห้องเก็บของเขาอยู่ตรงนี้ นะคะ ห้องเก็บของไม่เข้าไปนะคะไป ตากล้องเรามาชั้น2กันเลยมา ตามมาเลย ห้องนอนแรก master room มาด้านนี้เลยซ้ายมือ ว้าว รับลมเย็นมากๆเลย หลังนี้อีกโครงการหนึ่งนะคะ ไม่ใช่โครงการของเรา โครงการนี้ที่เราเห็นอยู่เป็น The Trust เนาะ นี่เป็น The Trust และตรงช่อง The Trust ตรงนี้ลมเข้าบ้านเราดีมากๆเลย ห้องที่องค์อยู่ห้องนอน master นะทุกคนดูดิ ตรงนี้ไม่มีอาคารมาบังเลย มันเป็นถนนของในหมู่บ้าน The Trust ลมมันจะเข้าตัวบ้านเรามากๆเลยนะคะทุกคน เนาะ รางน้ำด้านบนเราก็มีนะหนู รับ รางน้ำด้านบนรางน้ำด้านข้างเรา คือรับน้ำฝนเราได้ดีมากๆเลย กว้างๆนะคะ master room โอ้โหลมดีมากๆเลยทุกคน นี่ลมมันไปแล้วแต่มีลมจริงๆมาเขายังมีประตู connect ห้องน้ำให้ด้วยนะคะ นี่ ติดบานพับด้านนี้ ไป ห้องน้ำใช้ส่วนรวมเขาอยู่ตรงนี้นะคะก็มา นี่เลยนะคะ ที่อาบน้ำเขาก็อยู่ตรงนี้มองเห็นเนาะตากล้องทั่วเนาะปูกระเบื้องใหม่ที่สองอยู่ตรงนี้ข้างหลัง นะคะ ข้างหลังฝั่งนี้ก็ ลมเย็นมากๆวางเตียง3 ฟุตนะคะทุกคน5 ฟุตเดี๋ยวเบียดไป ห้องนอนที่3อยู่ตรงนี้ด้านหน้าวางเตียง3 ฟุตนะคะทุกคน5 ฟุตได้เดี๋ยวต้องเป็น built-in นะคะเตียง5 ฟุตก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะเหลือตรงนี้ไว้ให้เราถ้าจะใส่ตู้เราก็ต้อง built-in นะคะ ว้าวรับลมชมวิวด้านหน้า ไม่คอยรักที่ต้นกระโดน <laughs> มีต้นไม้ให้1ต้นอยู่ด้านหน้านะคะ คล้ายๆต้นกระโดนแต่ไม่ใช่นะคะโอ่งก็ร้องเพลงไปเฉยๆนะคะทุกคนไป สำหรับวันนี้โอ่งก็ฝากบ้านไว้ด้วยนะคะลำลูกกา คลอง5บึงคำพร้อยใกล้จุ่มยักษ์เดี๋ยวเสร็จจากหลังนี้แล้วโอ่งจะไปบ้านเดี่ยวสุภาลัยด้วยนะคะในโซนลำลูกกาคลอง5นะคะ โอ่งมีอยู่2หลังนะคะมีหลังนี้แปลงมุม60ตารางวา5ห้องนอน2ห้องน้ำจอดรถในบ้านได้4คันและยังเหลือพื้นที่ด้านหน้าตรงนั้นอีกเพราะเราอยู่แปลงริมนะคะทุกคนเหมาะมากๆเลยก็ฝากบ้านไว้ด้วยนะคะบ้านพร้อมสินเชื่อจบครบที่โอ่งนะคะสำหรับวันนี้ อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวรอชมอีกหลังนึงนะคะใครที่มาชมบ้านโซนลำลูกกาคลอง5โอ่งจะพาชม2หลังนะคะทุกคนเนาะ บ้านรอเจ้าของตัวจริงอยู่นะคะสำหรับวันนี้โอ่งขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย